สวัสดีครับลูกค้ากว่าจะเป็น2x2เนี่ย ก็จะต้องมาทำเสียงกลางก่อนฮะเสียงกลางใส่ speakon นะแต่ไอ้ตัวนี้เราทำไว้แล้วฮะลูกค้า เราก็จะเชื่อมบวกลบไว้แล้วฮะลูกค้าเชื่อมไว้ที่แดงเป็นบวกนะดำก็เป็นลบเชื่อมที่ speakon ไว้แล้วนะแล้วก็เรามาต่อพ่วงไอ้สองข้างนี้ก็จะเชื่อมถึงกันเลยสองตัวเนี่ย แต่จริงๆก็จะทำทิ้งเป็นพืชเลยฮะทำทิ้ง50ใบ100ใบเป็นยาวแถวเรียงอยู่ในโรงงานเลยนะทำเป็นสายพานเลยยิงน็อตเข้าไปนะลูกค้าใช้ก็ตั้งเกียร์ต่ำๆนะเพราะว่าถ้าแรงมันแรงเดี๋ยวมันจะหวานน็อตหวานนะพอน็อตยันแล้วก็ต้องหยุดฮะอันนี้ก็หงายตู้นะลูกค้า หงายตู้เลยการนี้เป็นตู้เสียงกลาง12นิ้วนะลูกค้าแหลมของเฮียต้อยนากาชินะเฮียต้อยทำเองเนี่ย แม่เหล็ก150มิลนะลูกค้าเห็นไหม ที่เฮียต้อยบอกกันนะ แต่ของเสียงกลางนะเสียงกลางก็แม่เหล็ก120มิลนะลูกค้าใส่ซีดักกันแหลมขาดนะลูกค้าเนี่ย C 3.3เนี่ยใส่ที่ขั้วบวก เรียบร้อยแล้วนี้ก็จะยิงน็อตเข้าตู้นะยิงน็อตต้องยิงตรงข้ามนะลูกค้าจำไว้เลยฮะ แล้วก็ตะแกรงนี่ก็ไปจ้างเขาตัดมานะหลวมไปก็ไม่ดีนะ หลวมนิดหน่อยฮะหลวมได้2 มิลนะลูกค้าเป็นน็อตหัวล่ม ป้ายก็เป็นป้ายโลโก้นากาชินะกาวแน่นมากฮะกาวเล็งอย่าให้เบี้ยว ก็ ต้องมีความชำนาญถ้าติดแล้วก็กดไปเลยฮะเป็นตู้เสียงกลางคือเสร็จแล้วนะลูกค้า 15 BB เราก็จะใส่ตะแกรงเหล็กก่อน เป็นตะแกรงรูหกเหลี่ยมที่บอกลูกค้าหนา 0.8 อ่ะ นี่ก็ติดโลโก้นะลูกค้าโลโก้แบรนด์นากาชินะกาวแน่นๆกลางเป๊ะ แล้วก็กดให้แน่นนะ บวกบวกลบก็เชื่อมถึงกันแต่ไอ้สองเส้นเนี่ยสองเส้นยาวๆที่ลูกค้าเห็นนี่นะ ก็จะเอาไปเชื่อมที่ดอก ที่บวกลบนะบวกลบบวกก็คือสีแดงนะลูกค้าทองแดงแท้นะสายของเยต้อยจะมีมอก ก่อนที่จะปิดฝาลงไปเพื่อความแน่ใจนะฮะต้องตรวจก่อนนะว่ามันมีความจับดูก็ได้มันมีแน่นหนานะ ก็ดูว่าถ้าพอโอเคแล้วเราค่อยปิดเข้าไปฮะ อ้าวอันนี้คือเสร็จแล้วฮะ ลูกค้าอย่างที่เฮียยิงกับลูกน้องนะ ก็คือตัวนี้นะฮะ2x2ตัวนี้เลยที่ยิงเพิ่งเสร็จนะก็จะมีตู้เบรก2ใบนะเสียงกลาง2ใบจะมี power 1ตัวแล้วก็เปอีก1ตัวนะเป็นรุ่น DK Music ก็มีเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็ USB ก็ได้นะลูกค้ามีพร้อมทุกอย่างเลยนะมีเล่นไมค์ก็ได้พวกนี้สินค้าของเฮียต้อยมีมอกหมดเลยอย่างชุดนี้ 15,900 นะลูกค้าถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานมาฟังเสียงก็จะลดให้400ก็จะมีสาย Speakon สาย Speakon นี่ให้4เส้นนะ2เมตร พร้อมหัว Speakon เลยพร้อมไปเปิดได้เลยนะ พร้อมเปิดเลยทั้งมีทั้งสายทั้งเสามีพร้อมเลยฮะทั้งเสาทั้งสายทั้ง ไปถึงก็พร้อมเปิดได้เลยนะลูกค้า 15,900 ก็ ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางแต่ถ้ามารับเองที่โรงงานเนี่ยบริษัทเราก็จะลดให้400ทางบริษัทก็จะตั้งอยู่ที่บางบอนถนนเอกชัยซอย110เข้ามากลางซอยเลยฮะอยู่ซ้ายมือมีที่จอดรถโล่งๆเลยลูกค้าจอดรถได้ 20-30 คันนะลูกค้าข้างหน้าบริษัทนี้จอดรถได้เยอะนะ จอดรถได้ 20-30 คันเลย เป็นซอยตันฮะลูกค้าซอยตันไม่มีแยกซ้ายแยกขวาบริษัทก็จะตั้งอยู่ที่ตรงกลางซอยเลยลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นออเดอร์6ก็ได้นะราคาเดียวกันเนี่ยออเดอร์6ก็จะนิ่มๆลอยๆหน่อยลูกค้าไม่จากรังสิตใช่ไหม
ครับผม
ที่ติดฝนเนี่ยวันอาทิตย์เดี๋ยวยังมาอีกเจ้า <laughs> เดี๋ยวเนิ่นนานไปมันเย็นแล้วเดี๋ยวก็อยู่ตรง2 ทุ่มอ่ะ ก็มาซื้อ
ผมไม่รีบแล้ว
15 2x2 อ่ะ 2x2 เมื่อกี้ลูกค้าฟังว่าเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็เพราะครับ
ลูกค้ามีผ้าใบพันผ้าใบปิด
เตรียมมาด้วยเลย
เตรียมมาด้วยแล้ว เอามาอยู่ลูกต้อยไหมเนี่ย ขอบคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับ
Are you ready? Are you ready? Okay, you ready? Everybody teleport jump. 1 minute, minute, jump like that. One minute, minute, jump like that. One minute, minute, jump like that. 3, 2,